แวบนี่วัยรุ่นพับจอ
เออพับจอว่ะ
เอ้ยวัยรุ่นพับจอ ดูนะครับเขาจะเข้ามาหรือไม่
นี่
ไม่เจอวัยรุ่นพับจอแต่เจอวัยรุ่นแรงแกรน วัยรุ่นพับจอ เดี๋ยวว่ามันเข้ามาไหม
เออผมว่าต้องมาแล้วจริง
หรือไม่ดีมันอาจจะอยากได้แค่แบบ เออ
เออ
เข้ามา โอ้โห
เฮ้ยโห
เราเรียนพับสองเลย
โหถ้าจะพับเยอะขนาดนี้นะเฮ้ย
มาแล้วเรียกพักพวกแล้วเรียกพักพวกแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
มาเจอไก่เจอไก่
มา
มันเล้งแพทมันเล้งแพท โอเคครับผมก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ Cake XI นะครับผมเอาล่ะทุกคนเคยเป็นแบบว่าเวลาเราสุ่มทีมหรือว่าเล่น 44 ช่วงเนี้ยจะเจอแบบวัยรุ่นพับจอปะอะไรประมาณเนี้ยคือเป็นพวกแบบแรงแกนพับจอครับแบบแรงแกนถ้าสมมติแกนเจอแกนเหมือนกันเขาจะไม่เล่นนะแบบอารมณ์คล้ายๆแบบพับจอไว้เพื่อแบบถ้าเจอแกนก็จะได้ปัดอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามันยังไม่มีบทลงโทษอะไรนะครับสำหรับสายพับจอนะครับผมก็เลยแบบสุ่มไปเรื่อยเพื่อเขาเรียกว่าจะยิงแค่พวกแบบแรงไดมอนด์แรงแดงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับแรงแกนพับจอถามว่ามันผิดไหมมันก็ผมมองว่ามันก็ไม่ผิดนะแต่ว่ามันเป็นวิธีที่แบบค่อนข้างที่จะเอาเปรียบคนอื่นนะเอาเปรียบแบบไหนผมรู้สึกนะก็คือทุกคนอะเข้าใจคำว่าเล่นเจอแบบเจอกันปะเขาเรียกว่าอะไรเจอก็ยิงอะทำไมจะต้องมาเลือกว่าแบบฉันจะต้องยิงแค่แรงน้อยๆยิงแรงอ่อนๆเพื่อจะเก็บดาวไปสู้ไปแซงคนอื่นอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบ มันดูแบบมันไม่แฟร์เท่าไหร่สำหรับกับคนที่เล่นแบบเต็มที่เล่นทุกตาไม่พับจอนะแล้วทำไมถามว่าเอ้าก็ไม่ได้บังคับให้คนนั้นไม่ต้องพับจอนี่เขาพับจะพับตามก็ได้อะไรประมาณนี้ผมมองว่าแบบนั้นถ้าสมมติเจอกันนี่จะได้เล่นสักทีไหมอ่ะ ถ้าสมมติแบบเอ้ยเจอแกนอีกแล้วเจอแกนอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยพับพับพับแม่งอยู่งั้นแหละมันจะได้เล่นไหมเข้าใจปะ ส่วนตัวนี่ผมอยากให้มันมีแบบบทลงโทษอะไรกับพวกพับจอมากเลยเว้ยแบบโดนแบนสัก5 นาทีอะไรเงี้ยแบบไม่ให้กดเริ่มเกม 44อะไรประมาณนี้ทุกคน คือสงสารพวกแบบแรงแพทแรงโกแรงไดมอนด์ที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่จะต้องมาโดนแรงแกนยิงเอายิงเอาอะไรประมาณนี้แต่ส่วนมากในมือถือจะไม่ค่อยมีนะส่วนมากจะมีแค่แบบในคอมนะวันนี้ผมก็เลยมาลองเล่นกับน้องๆในคอมดูนะครับก็คือถ้าเราเล่นในคอมเนี่ยแรงต่ำๆเจอแรงแกนเนี่ยมันแทบจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นในคอมนะเขาก็น่าจะชินกันแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็จะมีพวกแบบเขาเรียกว่าฉวยโอกาสสำหรับโอกาสแบบนี้นะแบบมาปั๊มดาวมาอะไรประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ทุกคนก็สามารถสังเกตได้ว่ารู้สึกว่าคือ 44 แต่ก่อนเนี่ยเล่นไปตอนเนี้ยคือแทบจะยังไม่ขึ้นแรงแดงกันด้วยซ้ำนะอันนี้หมายถึงแต่ก่อนนะตอนที่แบบมือถือรวมกับคอมนะแต่พอแบบ มันแยกกันได้นะครับผมโอ้โหทุกคนดูนะฮะ <laughs> ยังไม่ถึง 10 วันเลยล่อกันไป 700 กว่าดาวแล้วนะครับ 700 ดาวนะ ปกติถ้าเป็นปกตินี่แทบจะยังไม่ขึ้นแรงแดงเลยนะผมก็เป็นคนที่แบบเล่นแรง CC มาตั้งแต่แรกๆเลยนะ ก็พอจะรู้อะไรบ้างนะครับผมเล่นแบบ1คน1เกมนี่สุ่มครึ่งชั่วโมงเอ้ยผมมาบ่นอะไรวะเนี่ย <laughs> บ่นโคตรนานเลยโอเคแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับผมกิจกรรมแรกนะครับผมก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับผมนี่เลยก็สามารถเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงแบบธรรมดา 450 เพชรหรือว่าเซตขั้นสูงนะครับ 1,000 เพชรนะครับผมถ้าสมมติเราเติมนะครับ เราสามารถรับของทั้งหมดนี้ได้ เพราะว่าส่วนลดมันลดให้ถึง 48% นะครับลดเกือบครึ่งเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มมากๆเติมปั๊บสามารถรับชุดผู้หญิง แล้วก็รับ skin รถแล้วก็อะไรต่างๆได้นะครับผมแล้วขั้นเราก็จะเยอะด้วยนะครับเพราะว่าขั้นเพิ่มมาให้ 50 ขั้นเลยนะครับผมก็กิจกรรมเปิดให้เราซื้อสิทธิ์ขั้นสูงตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันนะครับทุกคนผมขอซื้อกันก็เลยก็แล้วกันนะครับนี่ซื้อไปเลยปลดล็อกทุกอย่างนะครับผม ประมาณนี้นี่ครับซื้อแล้วก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน นี่ 1,000 เพชรคุ้มมากนะครับ ได้ชุดผู้หญิงเลยนะครับผมโอเค กิจกรรมต่อมานะครับผมก็จะเป็นตู้สุ่ม 8 ทีนะครับ เพื่อสุ่มเอาคริสตัลไปแลกชุด BTS นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นรางวัลใหญ่นะครับ ก็จะเป็นท่าทางตัวนี้นะครับผมท่าทางบอยแบนด์นะนี่เต้นนี่มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้มาในรูปแบบสุ่ม 8 ทีนะครับผมก็เปิดให้เราสุ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 เมษายนนะครับผมอย่าลืมมาสุ่มกันนะครับเอาล่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ แวบนี่วัยรุ่นพับจอ
เออครับจออะ
เอ้ยวัยรุ่นพับจอ
<laughs>
ดูนะครับเขาจะเข้ามาหรือไม่
นี่ ก็เห็นตี้เราแรงไกลมาชัวร์
มาไหมวะไม่มา
ฮะ เฮ้ย เอ้ย
มันน่าจะมาไม่ได้ซื้อปืนไว้รอดีกว่าเผื่อมันมา เผื่อมันเล่นเหลี่ยม มันกลัวแรงแกนเหรอ กลัวแรงแกนคนเดียว
ฮะ
โอ้โหสภาพ ไม่เจอวัยรุ่นพับจอแต่เจอวัยรุ่นแรงแกรน เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันบอกดาวด้วยเหรอว่าดาวเท่าไหร่หรือว่ามันบอกตั้งนานแล้ววะ
บอกนานแล้วพี่
ไม่ดิ ไม่มันเพิ่งบอกปะมันเพิ่งบอกซีซั่นนี้ปะ
บอกนาน เออเพิ่งบอกชั้นนี้นี่หว่า
เหมือนเราไปดูเอาเองหลังเล่นจบอะยังจำได้อยู่เลย
ไอ้พวกท็อปร้อยหมดเลยเนี่ย
ตบ385ดาวหรือจะโดนเขาตบเลย399
<laughs> แม่งชอบใครเจอใคร
มาแล้วเนี่ย มันชิดว่ะ โอ้ยโดนลุม
เออ
โอ้ยิงไป192สวย
เฮ้ยนั่นไป
First blood.
โอ้โหให้เม็ดเดียวเลยวะ มันจะชุบกันตรงพี่ ชุบกันอยู่
เอา อืม
Triple kill.
เม็ดเดียวไปเลยแม่งบอก
<laughs> จะบูบูงัดไม่ขึ้นหัวสักเม็ดเลยเมื่อกี้
<laughs>
เฮ้ยเชี่ยล่วง
เฮ้ยต่อเหยียบหัวไม่เหยียบหัวแล้วอะ
อ้า ขอบคุณพระเจ้า
มันเหยียบหัวมา
เจ็บหัวไงวะ
เหยียบหัวขึ้นมาข้างบนสุดอะพี่
เชี่ยมันเห็นพี่วะ โอ้พี่ล่วงมา
อืม
First blood.
ข้างล่างอ่ะโคตรจบเลย
<laughs>
อู้ เออเหี้ย
Double kill.
ให้หัวเม็ดเดียวเลย
เวอร์เวอร์
แอ็กแอ็กแอ็ก ลูกซองต้องมาแล้วแหละ ลูกซองลูกพ่อ โอ้ยสเปด
โอ้โห
First blood.
เออ
ตายดิ
Triple kill.
อ้าว ตายแล้วเหรอ
<laughs> โอ้โหเจ้าวูดแพ็ค
รอดเพราะกด skill แล้วน่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่กดนี่ไม่รอด
โอ้โห
First blood.
เนาะ
ขวามาแล้วอยู่บ้านเขียว เฮ้ยมันยิงได้ไงวะ
โจวูดแพ็คเกอร์เล่นดีจริงเล่นเวอร์เลยอะ ผมต่อครับ อืมโดนไป40
เหลือแต่สไน
เหลือแสดง
เออ เอือ <laughs> ไปไม่มีเลือดเล่น ตายวงไปดิ
Double kill.
เอ อ โอ้ยบนหลังคาบนหลังคา เอ้าโอ้โหเชี่ยมันเห็นเหรอวะ
First blood.
ไอวอลเต็มเลยของเต็มเลยในศพ เออเชื่อไปดิ ที่นี่แหละมันให้หัวพี่อะหลังคานี่แหละ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหน ไป
โอ้
หลังคา
โห อ๋ออยู่บนตรงนั้นเลย ตอนแรกนึกอยู่ข้างล่าง
ลงแล้วมั้ง
เฮ้ย ลงแล้วโทรมา
Triple kill.
โอ้ย เอาเรื่อง
<laughs> ตายแบบโง่ๆตายแบบไม่ได้ทำอะไรเลย มาข้างในแล้วไอ้ตัวซ้าย ก็ยิงตรงไหนวะ
อ๋อ โอ้โห
ยิงตรงไหนวะ
ตรงกลางก็มีพี่
เนี่ยเฮ้ยตรงไหนอะ
First blood. Double kill.
ตรงไหนวะ
อ๋ออยู่หลังคา
เฮีย เกินเฮีย ก็ว่ามันยิงมาตรงไหน
โอ้โห อยู่บนหลังคาฮะ
จะตาย
เออเออ
Double kill.
เดี๋ยวจะบนหลังคาแน่เลย นี่โดดแล้วปะ
โหวงจบกลาง
ให้เพื่อนมีไอวอลแล้วก็พันยาสู้ไหวปะวะ
อืม ต้องลุ้นแล้วใครจะกลางกว่ากัน
ไอ้ มีแม็กซิมเออสกายเลอร์
มาดิเอ
เฮ้ย
Double kill.
เออเอาดิ
อชิบหาย คนลุ้น ตายแบบเออเอออะพี่อะสองรอบ
โอ้เมื่อกี้ผมยอมจริงแม่งตอบขึ้นมาขนาดนั้นอ่ะ
ก็ดันมาดิ
First blood.
ดาวเหมือนกัน
อยู่ไหนบ้างวะ หน้าพี่อะตัวหนึ่งสองตัว
หลังไอ้บอลพี่
เออหลังไอ้วอลหน้าพี่แล้วก็ตัวหน้าบันไดอะตัว
170เหมือนกัน โซนบันได170โซนไปอะ
อ๋อมีแต่วูดแคคเกอร์น้อง
เอ
Double
เอ
อ
kill.
อเก็บพลิกเขาเก็บพลิกเขาเอ้ย เล่นระยะไกลกับพวกนี้ไม่ได้
ท็อปร้อย
ต้องช้าอย่างเดียว
ก็ตกท็อปร้อยไปเลย
วัยรุ่นพับจอ เดี๋ยวว่ามันเข้ามาไหม
เออผมว่าต้องมาแล้วจริง
หรือไม่ดีมันอาจจะอยากได้แค่แบบ เออ
เออ
เอามา <laughs> พี่นึกว่ามันแบบอยากได้แบบแรงบอลแรงแพทอะไรอย่างงี้เลยไง
อืม เนี่ยไอตัวพับจอมาเนี่ย
โดนเขาฆ่าเหมือนเดิม
<laughs>
อยู่ไหนบ้างวะเนี่ย
หน้าผมสองตัว
เอ
หัวหนึ่ง
้พับจอพับจอพับจอ
เฮ้ยผมโดนต่อยพี่มันอ๋อสวย
First blood.
ตัวหนึ่งอยู่ข้างในปะ
เออ
ตรงไหนวะตัวหนึ่ง
ไม่รู้อะเอ้าเอาเอ้าเอ้าแอบ พี่ก็ไม่รู้ดูบาร์เฮียมันจะจูบหัวกัน
จุบกันอยู่มั้งเนี่ย
มันวิ่งพันยาอยู่
Double kill.
โอ้โหต้องกด skill เลยครับกลัวตาย
แม่ง แม่งอยู่หัวแม่ง พี่ก็ไม่รู้ดูบาร์ มันบั๊กหรือเปล่าผมไม่รู้นะพี่แต่คือถ้าเล่นสองชาร์จโจตาไม่เด้ง
โอ้ตายตายตายสวย ยิงไม่โดนเลยจ้าไกลเกิน
First blood. Double kill.
นี่ไอ้พวกพับจอไอ้พวกพับจอ
<laughs>
ต้องโดน
ดักเลยมั้งน่ะให้เราวิ่งหาแล้วจะยิงเอาเลยมั้ง ไง
เดี๋ยวเลยเงียบเลย
ห่างๆไว้ก่อนเดี๋ยว
โอ้ย
อ่าน
นี่ไง เอ้ย มีคนมาพี่
<laughs>
เอ้า
ขาอ่อน
ไม่โดดเข้ามาบ้านอีก ไปพี่ชาต่อ
First blood.
โอ้ยมันสามตัวดาว
ไม่ตายวะ เฮ้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
เออ
อืม
Double kill.
แต่ทองชาร์จให้หน่อย
กำลังแอบไป ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงพวกพับจออยากยิงแต่แรงอ่อนๆ ตายซะ ใต้อุโมงค์กันนะ
First blood.
ก็เดินมาสิน้องเอ้ย
อุ้ยโดนไป3 เม็ด นะ
4-0หอมหอมกรอบกรอบ
แม่งคงหลาบ
ชวบ โอ้โห
เฮ้ยโห
เราเรียนพับสองเลย
โหถ้าภาพเยอะขนาดนี้นะเฮ้ย
มาแล้วเรียกพักพวกแล้วเรียกพักพวกแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
มาเจอไก่เจอไก่ มันเล้งแพทมันเล้งแพท
อืมชอบใจมันพับสองคนอ่ะ
อืม
เราได้รู้เรื่อง
ว้าบเย่100 M500 งัดหัวเลยว่ะ
อุ๊ย
นั่นแหละครับ
เนี่ยเรื่องจริง โอ้ ดามมานะพี่
เห็นละ
นะ
ลาสวัสดีจ้า
First blood.
วิ่งมาบ้านไม้แล้วใช่ไหมตัวนึง
เนี่ยอยู่ใต้บ้านเราเนี่ยพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเจ็บไหมวะเจ็บละเอ สวยหลังเข้า
แบบจริง
เฮ้ยอีกคนเดียวละเอ
อ้าวใช่เหรอ
เออ เอ
อือหือ
อเออทำศพวะ
โอ้ยเหลือเลือดเท่านี้เอง เม็ดเดียว
เฮ้ยทำไมยิงไม่ขึ้นหัวเลยวะ
ต้องผม
เอ้ยไอ้เชี่ยมาตรงนี้เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย
เลย
โอ้โหลูกซองยาวเลยวะ แต่มันไม่น่ามีเกาะนะ
First blood. Double kill.
ขัดแป้งออกจอกัน แป้งแม่งเต็มจอเลย
เอ๊ะหันมาแล้ว
เออ
ดาวหนึ่ง
ตัวหมวกเอฟมันเล่นลูกซองนะ
ดักเข้าตรงไหน โอ้โห มันดึงไอ้หมวกเอฟแน่เลย
ซ้ำหมวกเอฟเอาลูกซองเลย
สวย
Double kill.
ระเบิด
โอ้ย
วัยรุ่นระเบิดว่ะ เออเออ เขาเรียกว่าไก่อ่อนให้เว้ยรู้จักเหรอ <laughs> อ่อนให้ยัน40
หนูได้รับเสร็จแล้วเหรอ132หลังไอ้ดอก
โอ้ยตรงพี่โคตรเจ็บเลย
โอ้โห
ตรงห้องน้ำซ้าย
โอ้
<laughs> ชิบหาย
First blood.
กำลังใจมันมาว่ะกำลังใจมันมาว่ะ
แล้วน้องไม่มีเกาะ
มีไอวอล
Double kill.
จนๆนะ
เออ ได้อันนี้แหละกูรวยละ เราเลิกปลอมเป็นไก่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเราแบบอ่อนให้มัน3-0ให้มันคิดว่าเอ้ยดาวฟรีดาวฟรี
ไม่มาแล้วบ้านแอลผมเลย2 เมตร ดาวหนึ่ง
First blood.
เที่ยวมีสองคน โอ้ยังจะโดนอีก
ตัวเดียวเล่นอยู่สไนล็อกอยู่บ้านผมเนี่ย
เป็นแล้ววะ
โอ้
Double kill. Triple kill.
ตายมึงเอาไม่ตาย <laughs> เออ
อืม อยู่หัวเลย
ไม่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยชิบหาย
เอ้ยท้อว่ะ เจอจอยิงกันไม่ได้
เดี๋ยวพับจอยิง อะไรครับเนี่ย คืออะไรเหรอ
เฮ้ย
Double kill.
เออทีนี้ตอนนี้ก็ถือว่าพาทีมน้องมันไปแล้ว พาน้องมันลงมา
First blood. Double kill.
โอ้ย
First blood.
ไปเอาสองคลิปเอ้ยสองวินก็ ใช่ใช่พี่เค้กต้องเช้านะจริงเจอบ่อย
โดนหัว116ตรง airdrop
Double kill. Wow!
จุบหอย ไง
เฮ้ยโอ้โหเม็ดเดียวจ้า
First blood.
ไปมา เดี๋ยวเนเวอร์ไปมา
Double kill.
ไปกันมันสองคนยิงท็อปร้อยตายตลกชิบหาย